สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแพงเตนานามกลเก็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอระรุ่นยอดดีในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดสดร้อนร้อนเลยครับท่านเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งครับผมไม่นึกว่าท่านจะได้เจอเหรียญแบบนี้มาครับท่านหายากมากครับท่าน ปดพูดกันตามตรงนะครับหามาแปดเดือนนะครับเนี่ยจะเก้าเดือนอยู่ละไม่รอแล้วครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่ครับท่านคงจะเจอนี่ได้ครับเป็นเหรียญที่แปดครับท่านผมก็งงอยู่หายากมากเลยแปดปีได้แค่แปดเหรียญเนี่ยเป็นไปได้เลยครับท่านความโชคดีมันคงมีไม่ค่อยมากหรอกครับถ้าไม่โชคดีจริงๆก็คงหาไม่เจอเน่นะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนกัรติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบันดับที่หายยากเราไม่และที่สาคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนป็งไงครับเนี่ยลักษณะของเหรียญเป็นเรียญแบบสองสีตัวติดนะครับอยู่รนขึ้เกิอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทําการล้างทําความสะอาดเลยนะครับดูดีครับเห็นรอยดำปีจะเจนนะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับเหรียญแบบนี้ล้างออกอยู่นะครับ เบื้องหน้าพงท่านก็ผู้ิพลออุลยเดีส่วนด้านหลังก่อรัชการที่เก้าครับท่านแล้วบนรูปรูปพงท่านนีดีครับคมชัดเจาะไหมคมชัดเจาะมากครับท่านไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายเลยนะครับท่านมีแน่นอนครับแต่น้อยมากครับสาหรับรอยขีดข่วนนี่นะครับท่านรอยบุบรอยบี้เขาอยู่ที่ขอบเดี่ยมนี่ครับขอบวงกลมด้านนอกนี่ครับท่านมาดูขอบเฟืองนี่าครับเป็นไงมาครับขอบเฟืองเดรนี้โอ้โหสุดยอดครับท่านคมชัดเจาะมากครับไม่มีการสื่อรออะไรเลยนะครับสําหรับขอบเฟืองสำหรับเรียบของเหรียญสิบบาทเหรียญนี้คร ของเลี้ยงสิบาทนี่จะสั้นกว่าเลี้ยงสองบาทเยอะนะครับท่านท่านไปเปรียบเทียบดูก็เลยครับว่าใช่หรือไม่เปรียบเทียบกันดูนะครับท่านระหว่างเลี้ยงสองบาทกับเลี้ยงสิบบาทนี่ครับรับรองว่าเลี้ยงสองบาทยาวกว่าแน่นอนครับท่านผมเปรียบเทียบมัหมดแล้วครับสวยงามนะครับมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ด้านหลังครับด้านหลังนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวเช็คกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาดีนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิลนี้ทำมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับ พอ2สองห้ารยสี่บครับท่านโอ้โหครับสองห้าีู่นเนี่ยติดยูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สิบพอดีพอดีนะครับท่านอันดับที่สิบนะครับเนี่ยสำหรับปี2 5 4หนสี่นนี้เน้นนะครับเป็นความโชคดีของผมครับอากจะหาเจอได้เล่นรอแปดเดือนนะครับสตรการนี่ผ้าปางวัดกรุนราชบาราลามครับท่านผ้าปางวัดกรุนราชวาราลามนะครับตามลงไปนี่คือแม่นจ้ารยารดด้นหลังสุดสิบปลาไทยแล้วก็สิบบาทอาริบนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งครับจุดสําคัญคือจุดนี้ครับ เห็นไหมครับรอยนูนที่เจดีวัดเอรุูนีครับนี่ครับตรงนี้ครับนี่ครับนี่รอยนูนขึ้นมาจมูกตาครับที่ปลายปากกาพองจี้อยู่นี้ครับนี่ครับนี่ครับโอเคนะครับเห็นจัตเจนนะครับสวยงามมากนะครับสําหรับปีพศ2540นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ําหนัก8.5กรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตเลยครับอยู่ที่9ก้าล้านสแสนหนึ่งเหรียญนะครับท่าน เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่านในระดับยูเอนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสองร้อยบาทครับท่านสองร้อยบาทนะครับสาหรับยูเอนซีนะครับสูงกว่าการนะครับสองร้อยบาทเลยนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณสามสิบถึงเอยไม่ใช่สามสิบครับพูดผิดครับมองไม่ชัดครับเท่าไหร่ห้าสิบถึงแปดสิบบาทเลยนะครับ